เดี๋ยวเดี๋ยวตัดอีกวันนี้สอน เดี๋ยววันนี้สอนแป๊บเดียวตัดอีกอะเพราะว่าเรานอกเรื่องไปหลายรอบแล้ว
จริงครู
จริงไหม
นอกเรื่องไปหลายหลายเรื่องไม่ใช่เหรอครูหลายรอบ
จริง หลายเรื่องมากมาก
ครูนอกเรื่องยาวมากเลย
ทักทายเนี้ยคุณไม่อยากให้นักเรียนมาเครียดอะไรแบบเรียนอีกแล้ว เนี้ยไม่เอา อ่า
ต้องคุยก่อนเรียน
ตน
ที่แล้วเราเรียนเรื่องวิชาเหมือนสินค้าไปใช่ไหม มีใครอยากจะท่องอาขยานให้ครู
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฟังตอนเช้าไหมคะเด็กๆ
ผมไม่ชอบ ผมปิดไมค์เหรอ
ครูไม่ต้อง
นะเออพอท่องปุ๊บเพื่อนหลับเลยนะ
ไมค์ก่อนครู
ถ้าท่องแล้วที่หลับคาโต๊ะเลยนะถ้าเรียนท่อง อ่ะอ่ะเรามาดูนะคะ วันนี้เราจะเริ่มเนาะบทอาขยานบทหลักของเรานะคะ ก็จะมีอยู่สองบทที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้กันในวิชาภาษาไทยชั้นป ห้า นะคะ บทแรกก็คือวิชาเหมือนสินค้าเราเรียนไปแล้ว
ครับ
ทั้งความหมายทั้งการอ่านแล้วก็ข้อคิดโดยรวมนะคะ นักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดแล้วสองชิ้นงานก็คือการเติมกับเรียงค่ะเรียงสลับวรรคเนาะ วันนี้เราจะมาเริ่มบท อาขยานบทหลักบทที่สองนะคะ ก็คือเรื่อง
ตนแห่งพึ่งแห่งตน
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็จะมีอยู่ในหนังสือวรรณคดีรำนำเล่มนี้นะคะ
ใช่ว่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆอ่า
ครับ
อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ใครเจอแล้ว
ไม่เจอ
ยังไม่เจอค่ะคุณครูเพราะว่าหนูยังไม่ได้ไปหยิบมา อ่ะครูพับไว้ไปไหนแล้วดิ อ่าอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบนะคะนักเรียนหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะลูกนี่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่ในหน้าที่เจ็ดสิบนะคะนักเรียนเปิดประกอบคู่ไป
แล้ว
แล้วครับ
กันได้
เห็นแล้วครับ
อ่าเห็นไหมลูกอ่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เราจะมาเริ่มเรียนกัน แชทอะไรกันแชทอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวครูจะ
หน้าอะไรนะคะครู
ครูจะตีมือวรการกับธนชาติ นี่ครูเริ่มสอนแล้ว
ธนชาติเขาชอบพิมพ์เล่นนะ
เออทำไงดีอะเด็กๆไม่ได้นะไม่ได้นะเดี๋ยวใครพิมพ์เล่นในแชทครูถามเออครูถาม
ผมไม่ได้พิมพ์เล่นเฉยๆครูคน
ไล่ออกนอก
ครู
คน
ไล่ออก
ถามในห้องเรียนเด้อ
คนพ่ออะครูอย่า
น่าโอเค มาเริ่มเรียนเลยนะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะอยู่ในวรรณคดีลำนำหน้าที่เจ็ดสิบนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะนักเรียนดู เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งอย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ กาสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติ อย่าย้ำเหยียดพานหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผลัดวัน อ่า เดี๋ยวมีคำถามนะ เดี๋ยวมีคำถาม เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับสาย ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกข้ามไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย จากบทประพันธ์อธิบายสุภาษิตนะคะ ผู้แต่งคือเพิ่มสุเพิ่มสวรรณกิจ อ่าครูถามก่อน เดี๋ยวจะเรื่องคำถามแรกมูลค่าหนึ่งคะแนนนี่เตรียมปากกาไว้จดชื่อเลยนะ
มูลค่าครูใช้มูลค่าเหรอครูครับ
มูลค่า ตอนเป็นที่พึ่งตนนักเรียนคิดว่าเป็นคำประพันธ์ชนิดไหน ดูดีๆลูก
โอ้
ใครตอบ
ก้อนแปดก้อนแปดครับครู
อ่า ถูกต้องเป็นกรแปดนะคะธนชา
ตอนแปดครับ
หนึ่งคะแนนอ่าเป็นกรแปด
เด็กชายสุวัสด์ได้ครึ่งคะแนน
ใช่เป็นกรแปดเพราะว่าเพราะว่าอะไรนะเรียนดู
ครึ่งคะแนนกับอาตอมแบ่งกันครึ่ง
ไม่เดียวไม่ได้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 
เพราะว่าวรรคหน้ามีกี่คำคะ
แปดคำว่าหลัง
แปด
แปด
วรรคหลังก็มีแปดคำคราวนี้
ครับ
กรแปดใช่ไหม
บัตรเนี่ย
เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรอนอะไรอ่า
กอสุภาพ
หนึ่งคะแนน
กอสุภาพครับ
ก็ กรอะไรลูก
กอสุภาพครับ
ค่ะครับ
กอสุภาพครับ
กรสุภาพถูกต้อง ว่าตอบถูกตั้งหลายคนแต่ครูจะให้กี่กี่คนดีละนี่
<laughs>
ไม่เอาแล้วตอบแบบนี้
ต้องพิมพ์นะห้ามตอบต้องพิมพ์
คะ
เอาไม่เกี่ยวดิเราใช้เราใช้คอมอ่ะ
โอ้ครูสุ ตีทีหนึ่งทำไมไม่ให้เด็กพิมพ์ให้เด็กพูดแล้วจะตัดสินยังไงเออเอาคำถามต่อไปไม่พิมพ์แล้วนะ
มันช้าครู เออ โอ้ครูอย่างนี้มันก็ได้ดิครูใช้กล้องอยู่ตรงไหนอะครู
เป็นทดสอบการสะกดคำด้วยโอ้
โอ
ได้คะแน้นนะเออ
ย
ถ้าพิมพ์ถ้าพิมพ์คุณสุจะให้สองคะแนนถ้าพิมพ์ถูกจะให้สองคะแนนนี่เป็นการสร้างแรงจูงใจเลยจ้าตอนนี้นาชาได้หนึ่งคะแนนแล้วหนูจะโวยวายสิลูกเดี๋ยวครูหักลบเลยนะ
ว้าวว้าว โอ้ เจออีกแล้วเรื่อง
กรแปดหรือกรสุภาพถูกต้องเก่งมากนะคะ เรามาดูอธิบายเพิ่มเติมความรู้ในเรื่องนี้นะคะอย่างแรกเลยคือการแต่งคำประพันธ์นะในประเทศไทยในเมืองไทยเนี่ยของเรานะคะจะไม่ว่าจะเป็นทั้งร้อยแก้วหรือร้อยกองก็จะมีวัตถุประสงค์ในการแต่งแตกต่างกันคราวนี้วัตถุประสงค์ในการแต่งแตกต่างกันยังไงอย่างเช่นที่เราเรียนวิชาเหมือนสินค้ากันไปเมื่อวานเนาะจุดประสงค์ของวิชาเหมือนสินค้าเนี่ยเมื่อเราอ่านแล้วเราได้ข้อคิดอะไรคะครั้งที่แล้ว เออพิมพ์มาอ่ะข้อคิดข้อคิดนะข้อคิดสาระความรู้สำคัญในเรื่องวิชาเหมือนสินค้าคืออะไรคะนี่เป็นการทวนด้วยนะ
ผมไม่พิมพ์ผมเอาผมพิมพ์ช้าครู
อยากได้คะแนนสองคะแนนพิมพ์มา
อะไรนะ
ในคอมพิวง่ายๆอ่ะ
อ้าวครูพิมพ์ช้า
เออง่ายๆดิอ่ะง่ายๆดิเออคะแนนครูสูได้ง่ายจะตายนี่ไม่ต้องทำการบ้านก็ได้คะแนนนะจ๊ะเอ๊ะแค่ตอบเอง
แต่การบ้านก็ได้คะแนนนะครับครู
ใช่ค่ะการบ้านก็ได้คะแนนใครอยากเพิ่มก็ได้ถ้าตอบในในชั่วโมงเรียนของครูสุก็ได้คะแนนเหมือนกันหกคะแนนนักเรียนบางคนทะลุล้านไปแล้ว <laughs> เอ้าไม่มีใครตอบเลยเอ้าไม่มีใครตอบครูสุผ่านนะอ่าสาระสำคัญของวิชาเหมือนสินค้าของเมื่อวานอ่าวิชามีค่ามากอ่ะได้ธนชาติครูให้เพราะว่าธนชาติตอบคนเดียวนี่สองคะแนนวิชามีค่ามากถูกต้องนะคะวิชาความรู้มีค่ามากให้นักเรียนตั้งใจความเพียรพยายามในการทำไมคะ ในการ หาความรู้นะอ่ะต่อไปข้อที่สอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเป็นกรอนอธิบายสุภาษิตนะคะผู้แต่งก็คือเพิ่มสวรรณกิจนะแต่งไว้ในหนังสือบทประพันธ์อธิบายสุภาษิตอ่ะไอตัวแดงๆเนี่ยถ้าเรียนจำได้ก็ถือว่าเลิศนะถือว่าเลิศ นะคะ ข้อที่สามผู้แต่งเนี่ยเขาก็นำพุทธสุภาษิตบทที่ว่า เออบทนี้อ่านว่าอะไร อัตตาหิอัตโนนาโถ ที่แปลเป็นไทยว่าอะไรคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมาแต่งอธิบายความเป็นบทร้อยกรองกรแปดหรือกรสุภาพที่เรากำลังจะเรียนกันนี่เองเพื่อให้มันมีความเข้าใจง่ายเพราะว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยนักเรียนมันเป็นภาษาอะไรเอออ่ะครูให้ด้วยอ่ะใครตอบถูก
เป็น
ใครตอบถูกสองคะแนนอัตตาหิอัตโนนาโถเป็นภาษาอะไร ไม่ใช่ภาษาไทยนะอย่าตอบภาษาไทยมาเด้อบาลีโอ้ธนชาติกูจะประคองเลยนะธนชาติตอบบาลีถูกต้องได้อีกสองคะแนนนี่ใครพิมพ์มาวันนี้ให้สองคะแนนนะป้อมง่วงเนี่ยป้อมง่วงไม่ได้คะแนนนะป้อม อ่า
ยี่ได้จับคะแนนเนี่ย
นัทพลบาลีลอลิงนะลูกไม่ใช่บาลีนะคะไม่ใช่บาลีนะคะบาลีลอลิงลูกอ่า
นี่ไหนบาลีบาลีครูมีบาลีเลยครู
ไม่ทันมรการรู้ตัวมรการรู้ตัวบอกบาลีไม่ทันเออ
ไม่ทัน
วรัชยาบาลีหนูตอบถูกแต่ไม่ทันนะคะเออหนูอาจจะมารถไฟไง
ไม่ทันค่ะครู
หนูอาจจะมารถไฟแต่ธนชาติมาจรวดมาจรวดเอออ่ะ
ขนาดที่คมยังเร็วเลย ขนาดผมยังใช้เลยครู
มี มีอีกเยอะคำถามครูมีเป็นร้อยนะอ่าต่อไป
ขนาด
อ่ะอันนี้ก็คืออธิบายเพิ่มเติมความรู้ไปนะคะ อภิธรรมนี่มนทามนทามนทการมาเหนือเลยมาอภิธรรมเลยนะคะครูจะสวดบทสวดบนไปแล้ว อ่ะเรามาดูวันแรกก็คือความหมายอ่ะความหมายเรามาดูความหมายนักเรียนไม่ต้องจดเนาะแต่ถ้าสมมุตินักเรียนจะขยันนะนักเรียนกลัวลืมนะคะเนี่ยหน้านี้นักเรียนเปิดไว้วรรณคดีลำนำใช่ไหมคะหน้าที่เจ็ดสิบนักเรียนเปิดไว้แบบนี้นักเรียนก็เขียนด้วยดินสอข้างบนไปเลยอ่านักเรียนจะได้ไม่ต้องจดตัวบทไงนักเรียนก็จดตามที่นักเรียน เข้าใจไว้เอาไว้อ่านเนาะมันมีออกสอบอยู่แล้วครูสุออกสอบอยู่แล้วนะคะแต่ไม่รู้จะสอบข้อหรือจะถามอะไรดังนั้นการจด หรือจะแคปไว้ก่อนก็ได้
สิ่งสำคัญที่สุด
อ่าแต่ไม่ต้องมาส่งครูนะไม่ต้องมาส่งครูไม่ต้องถ่ายรูปส่งครูนะคะการบ้านที่ส่งในอัลบั้มส่งแต่การบ้านนะอ่าอ่าบทที่หนึ่งเรามาดูเลยเราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งอย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยันควรคนึงพึ่งตนทนกัดฟันคิดตักบั่นตั้งหน้ามานะนะ อ่าอันนี้เราก็
เอ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้รู้
นี่เลยนะคะเดี๋ยวครูสุอธิบายไปเลยเพราะมันมีเยอะมันมีหลายบทเนาะคนเราเกิดมาเนี่ยก็ควรที่จะมีความอดทน
นั่นไงครู
สู้
สู้
นะอดทนสู้หมายถึงไม่ใช่นักเรียนไปท้ารบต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 ีหรือชกต่อยกับใครไม่ใช่ไม่ใช่สู้แบบนั้นนักเรียนไม่ใช่เรียนกับ
ไม่ใช่
ใช่ครู
ครูสุวันนี้ไปท้ากันต่อยบอกครูสุบอกว่าชีวิตคนเราเกิดมาต้องสู้ไม่ใช่สู้แบบนั้นนะลูกเออ
เฮ้ย เฮ้ย
ความหมายผิดตายเลย
ใครจะไปสู้วะ
ไม่ได้ไม่ได้เราเกิดมาควรที่จะอดทนสู้อดทนสู้หมายถึงสู้อะไรคะสู้ต่อความยากลำบากสู้ต่อ
สู้ชีวิต อ่า
ไม่แต่ปัญหา
ความขี้เกียจอ่าอ่าถูกไหมสู้ต่อความไม่ได้ดั่งใจอ่าก็ได้นะคะพึ่งตนเองเสียก่อนที่จะคิดพึ่งตนคนอื่นอ่าเพราะว่าเราเรียนเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะเราต้องพึ่งตัวเองก่อนที่จะพึ่งคนอื่นซึ่งการกระทำนั้นน่ะ การที่เรามัวแต่ไปพึ่งคนอื่นนะนักเรียนสมมุตินะเรื่องใกล้ตัวของนักเรียนการบ้าน พอครูให้การบ้านไปปุ๊บ ทั้งที่การบ้านครูสุอะนะมันเป็นการแค่จดตามสมมุตินะเป็นการบ้านจดตามเฮ้ยแกเอาของแกมาให้ฉันลอกหน่อยสิแกเอาของแกมาให้ฉันลอกหน่อยใส่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนใจดีก็ให้ลอกให้ลอกให้ลอกแต่ถามว่าเพื่อนคนนั้นจะคิดยังไงเฮ้ยทำไมไม่ทำเองวะแต่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนรักกันไม่กล้าจะจะตักจะเตือนกันใช่ไหมก็กลายเป็นว่าเราเหมือนกับเรายืมจมูกเพื่อนหายใจอ่ะนักเรียนมันดีไหม
ไปให้คนอื่นช่วย เออ
ไม่ดี
ไหมดี
หรือว่าจะเป็นลูกไก่ในกำมือของเพื่อนอ่าเพื่อนบอกถ้าเธอไม่เอาตังค์มาให้ฉันยี่สิบบาทฉันไปให้เธอลอกการบ้านนี่ เป็นอาชญากรรมอีก
โอ้โห
นะมีนะนักเรียนเคยมีครูสุจับได้ก็เรียกผู้ปกครองเลยอย่างนี้ไม่ดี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 นะคะไม่ดีนะ
อาชญากรรม เอ้า อะไรครับเนี่ย
ช่วยเพื่อนได้โดยการแนะนำสอนได้แต่อย่าไปลอกอย่าไปให้ลอกเพราะการที่เราให้เพื่อนลอกมันเป็นการช่วยที่ผิดทางนะเรียนมันเหมือนกับสนับสนุนให้เพื่อนไม่รู้ต่อไปอ่าถ้าเพื่อนถามเราแล้วเราอธิบายให้เพื่อนเข้าใจนักเรียนเก่งมากนักเรียนได้บุญมากเลยนักเรียนเหมือนเป็นครูคนหนึ่งของเพื่อนเลย นะคะอันนี้ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งอย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยันอ่าเขาหยันแปลว่าเขาดูถูกดูแคลนเรานะถ้าเราไปพึ่งเขาเยอะๆนะ นะคะ ต่อไป กสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติ ใครใครอ่านให้ครูฟังอ่ะวรัชยาอ่านบทนี้ให้ครูฟังหน่อยลูก
โอ้โห โอเคค่ะ
กสิกิจนะลูก
เสียงแล้ววรัชยารัชยาเสียงแล้ว
ไม่อ่านอ่านธรรมดาหนูอยากอ่านทำนองสนอนะเดี๋ยวครูสุตกใจ อ่านร้อยแก้วธรรมดาเลยลูกเออ
ค่ะ ค่ะ การสิกิจ เจจิซิ โยครูคำนี้หนูอ่านไม่ได้อะ
สิกิจพาณิชย์การงานมีเกียรติ
ทำดีเหรอ
เนาะกกสิกิจ พาณิชย์ การงานมีเกียรติ
การงาน
อย่าหยามเหยียดพาลหาว่างานต่ำหรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม
ตึงตึงอืม แต๋วแต๋ว
เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผลัดวัน
อ่าโอเคปรบมือ เพื่อส่งสติกเกอร์ปรบมือให้กับรัชยาหน่อยนะคะ
สายเลย
ถูกต้อง การสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติอย่าย้ำเหยียดพานหาว่างานต่ำหรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรมเชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผลัดวัน อ่ะ ความหมายนะคะก็คือ
ว้าว
ความหมายก็คือนี้เลยลูก
ไป การปลูก
อย่าย้ำอย่าไปหยามเหยียดการทำนา
การค้า
การทำนาการเพาะปลูกการค้าขายว่าเป็นงานต้อยต่ำใช่ไหมนักเรียนสังเกตสังคมในปัจจุบันจะมองว่า คนที่ทำงาน ราชการหรือคนที่ทำงานบริษัท ทำงานเอกชนที่มีแบบยูนิฟอร์มสวยๆอย่างเงี้ยเป็นงานที่มีคุณภาพงานสูงไม่ใช่ไม่ใช่นะคะทุกงานอ่ะมันมีมันมีค่าในตัวของมันเองสมมุติว่าถ้า ครูสุบ้านครูสุว่าเป็นเป็นบ้านที่ทำเกษตรกรรมนะก็คือมีการทำนามีการปลูกผักเหมือนกันถามว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งชาวนาเลิกทำประท้วงฉันไม่ปลูกข้าวฉันไม่ปลูกผักเพราะมาดูถูกงานของฉัน นักเรียนจะมีข้าวกินไหม
เซ็ง ไม่มี
ไม่มีไม่มีข้าวกินและนักเรียนจะมีผักกินไหม ไม่มีแล้วนักเรียนก็บอกว่าหนูก็จะหันไปเป็นแบบชาวอเมริกันก็คือกินขนมปังค่ะคุณครูเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็กินขนมปังไส้ถั่วแดงอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมหรือว่าทุกวันหนูจะกินพิซซ่าอ่าทุกวันทุกวันหนูจะกินแฮมเบอร์เกอร์มันเป็นไปได้ไหมคะ
ไม่มี
ไม่ได้เพราะว่าวิถีชีวิตของคนเราบางคนเนี่ยชอบกินข้าวเหนียวอ่าข้าวเหนียวส้มตำโอ้โหของแซ่บเลยหรือว่าข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือนักเรียนบอกว่า พนักงานเทศบาลที่เขาทำหน้าที่เก็บขยะเนี่ยมันเป็นงานต้อยต่ำพนักงานกวาดถนนเนี่ยต้อยต่ำไม่ใช่นะคะนักเรียนไม่ใช่งานของเขาเนี่ยคืองานที่ทำให้เราเนี่ย
เขาช่วยสังคมค่ะ
มีแต่สิ่งที่ทำไมสะอาดนะถ้าวันหนึ่งเราไม่มีคนมาเก็บขยะเป็นไงคะบ้านเราเนี่ย ล้น ใช่ไหม
เละเทะ
เออขยะล้นลอยไม่มีที่ทิ้งหรอกใช่ไหมคะเขามีคุณค่าในตัวเองดังนั้นนักเรียนอย่าไปเหยียดหยามหรือว่าอย่าไปดูถูกอาชีพต่างๆนะแล้วก็ถ้านักเรียนจะชอบทำงานอะไรเนี่ยเมื่อโตขึ้นนักเรียนก็จะเลือกทำความตามตามถนัดของตัวเองใช่ไหมเหมือนชั่วโมงที่แล้วว่าครูสุสอนนักเรียนไปว่านักเรียนชอบวิชาอะไรอ่ะการที่เราเริ่มชอบหรือว่ามีความรู้สึกชอบวิชาใดวิชาหนึ่งนั่นแสดงว่านักเรียนอาจจะทำได้ดีในวิชานั้นๆอ่าในวิชานั้นก็อาจจะต่อยอดให้กับอาชีพของนักเรียนเช่นนักเรียนบอกว่าผมมาชอบวิชาคณิตศาสตร์อ่าวิชาคณิตศาสตร์สามารถต่อยอดได้เยอะเลยเช่น
ครู
อยากจะเป็นอะไรคะ
หาคะแนนเลยครู
ไปไหน
วิศวกรไฟฟ้า
มาก่อนคุณหมอได้ไหมได้บัญชี
ได้
ได้ อะไรอีกอะ วิชาคณิตศาสตร์เราไปทำอะไรได้อีก
ครูสอนพิเศษ ครูสอนพิเศษคณิตศาสตร์ครับ
โอ้ครูสอนพิเศษเป็นติวเตอร์ก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะบางคนบอกครูขาหนูชอบวิชาศิลปะมากเลย
ใช่ครับ
เนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วเตือนสิบนาที
เร็วเกินไป
ศิลปะ ถ้าเรียนบอก ศิลปะศิลปะเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพอะไรได้คะ
แต่ว่าอ่า
พวกออกแบบภายในได้ไหมมัณฑนศิลป์อย่างเงี้ยพวกออกแบบภายในอ่าหรือว่าเป็นออกแบบ
จิตรกรครับ จิตรกร
ออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ไหมคะบรรจุภัณฑ์ได้
กำลังภายใน
ได้
ไหม อ่า ไปทำอะไรได้อีก
แล้วก็เป็นจิตรกรได้ด้วยครับ
อ่าเป็นจิตรกรได้เลยแต่อย่าเป็นอะไรคะจิตเวชนะลูกไม่ได้จิตเวชหรือไม่ดี
วาดออกมา
เออถ้าเป็นจิตรกรจิตรกรคือนักวาดภาพนักออกแบบใช่ไหมคะนักเรียนครูสัวอาจจะมีลูกศิษย์ที่เป็น นักจิตรกรระดับโลกเลยก็ได้อ่าใครจะไปรู้แน่ลูกศิษย์ที่ครูสุสอนอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคุณหมอนี่พอในอนาคตครูสุอาจจะต้องพึ่งพิงพึ่งพิงเด็กๆพวกนี้อย่างเช่นครูสุป่วยมาเนี่ยอ้าวไปจ้าเอกวรัชยาคุณ
โอ้
แพทย์หญิงวรัชยาแนบนินแน่รักษาครูสุด้วยนะ <laughs> ถ้าครูสุป่วยเอ๊ะหรือว่าครูสุบอกว่า
โห
ที่ผมเก็บศพเอง
อ๋อใครจะเก็บศพครู
เก็บศพ
สุดเลย
จะได้เก็บ จะได้เก็บศพกู
เก็บศพครูสุเหรอเออเก็บศพครูสุให้ฟรีด้วยนะ
อืม
สุรการล่ะสุรการจะทำอะไรสมมติสุรการบอก
เป็นใช่หรอ
ไม่รู้คุณ
สุรการชอบวิชาศิลปะเอ๊ะครู
ปั่นลูก
ครูสุเดี๋ยวสุรการจะวาดรูปครูสุอย่างสวยงามไว้ติดตามข้างถนนประกาศหาเจ้าของ
ที่สองของห้า โยกเหว เนี่ย เออเนี่ย
ยัง
ฝั่งนู้นออกยังหนึ่งไม้ก็ยังไม่ออกอีกโอ้
ยัง
แต่เลยนะเขาถึงบอกว่า
โห
ใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนพยายามอย่าเป็นศัตรูอย่าทะเลาะเบาะแว้งกับใครเพราะว่าในอนาคตวันหนึ่งเราอาจจะต้องพึ่งพิงพาพึ่งพิงพาไม่ใช่พึ่ง
ยัง ได้
ปีเองนี่ได้ใช่ไหม
พิงอาศัยพึ่งพากันและกัน ใช่ปะ
ได้
อ่า
แต่ต้องรอ
ต่อไปวันนี้ครูสุไม่มีการบ้านหรอกเชื่อเถอะเพราะครูสุสอนได้นิดเดียว
แต่แต่อันนั้นมันต้องรอยาวค่ะ
อ่าต่อไปบทต่อไปนะ บทต่อไปสุรการดีกว่าสุรการอ่านให้ครูครูฟังหน่อย
รวน
ผมกำลังเคี้ยวขนมเลย
จะดัดฟันด้วย ถ้าดัดฟันก็ต้องถอนฟันข้างในสุดออกข้างบนสุด
ดวงใจเนี่ยลูกอ่ะ
แป๊บหนึ่งครู
ออกสอง แล้วก็ถอนตรงนี้ออกนี้
เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า
เออแม่เสียงดัง
เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งมั่นแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย
ใช่อ่ะ เพื่อนส่งมือ ตบมาให้ สุรการไม่ใช่มือตบนี้นะตบนี้ อ่าปรบมือให้สุรการนะคะอ่ะเอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้าเอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขันเอาความเพียรเป็นยานประสานกันผลจะบรรลุสู่ประตูชัยความหมายของบทนี้ก็คือการทำงานอะไรก็ควรมีความมุ่งมั่นแล้วก็ใส่ใจกับงานนั้นๆใช้สติปัญญาที่มีอยู่เนี่ยต่อสู้กับงานไม่ใช่ต่อสู้ก็ต้องไปต้องเส้นนี้ไม่ใช่ต่อสู้กับความอุปสรรคความยากลำบากในการทำงานเนาะผลที่ได้มาจึงจะสำเร็จซึ่งสมมุติการเรียนออนไลน์ในตอนนี้นักเรียนกำลังต่อสู้ไหมคะต่อสู้ค่ะครูสุก็ต่อสู้ไหมคะต่อสู้ค่ะหนึ่งต่อสู้ในการขี้เกียจค่ะ
ตบหัวใช่ไหมครับ
ขี้เกียจเข้าเรียนต่อสู้กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะวันหนึ่งวันใดมึงอย่ามาทรยศนะติดติดดับดับเข้าเรียนไม่ได้ซวยอีกต่อสู้กับอะไรคะ
อืม
วันหนึ่งวันใดเน็ตอาจจะหมดก็เป็นได้
นั่นนี่
เออต่อสู้กับอะไรนักเรียนจะต้องมาเรียนออนไลน์ ต่อสู้กับผู้ปกครองบางคนบอกโอ้แม่เอาโทรศัพท์แม่มาหนูจะเรียนออนไลน์
คนโยน ไวไฟทิ้งครับ
อ่าบางคนนะ
โยนโยนโยนไวไฟ
หรือว่าต่อสู้กับพี่พี่ก็จะเรียนออนไลน์น้องก็จะเรียนออนไลน์ต่อสู้กันใหญ่เลย
ทิ้งครับ
นะทุกคนต่อสู้หมดเลยในการเรียนออนไลน์
เอาไม้หน้าสามฟาดหัวพี่
อืม
แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียน
รู้สึก
ผู้ที่ได้เรียนออนไลน์เนี่ยถือว่านักเรียนมีความใฝ่รู้ดีเยี่ยมจะเรียนได้มากได้น้อยแต่นักเรียนก็ได้เรียนใช่ไหมคะดีกว่านักเรียนทำไมเล่นเกมอยู่บ้าน หรือว่านักเรียนนอน กินนอนอยู่บ้านเนี่ยดีนะคะแต่อ้วนใช่ไหมใช่ไหมลูกอันนี้ไปไหนแล้วล่ะ
สิ่งติดโควิดด้วยอ้วนเบาหวานเนี่ยครู
ป้อมใช่ไหม นอนอยู่บ้านอ้วนใช่ไหมลูก
สิ่งติดโควิดด้วยครู
เออกินนอนอยู่บ้านอ้วนนะเสี่ยงโควิดด้วยนะเป็นเบาหวานนะเป็นเบาหวานนี่เป็นโรคที่ติดโควิดแล้วอาจจะเสียชีวิตนะเมื่อเช้าครูดูข่าวนะคะ
โควิดก็น่าเบื่อเกินไป
ใช่ครูดูข่าวเลยครับ
การที่นักเรียนเรียนออนไลน์อย่างน้อยนักเรียนทำไมคะได้เจอเพื่อน
อะตอมเป็นเบาหวานติดโควิด
เออนึกไม่เธอแล้วไม่อ้วนดูของไม่ใต้ไปของในกระดูกเนี่ย
ฝูง อ่ะ อ่ะ ได้เห็นนะอ่ะ อ่ะตอนนี้นะอ่ะธนชาติจะคุยอะไรเหรอคะดิอ่ะอ่ะ
อืม
จะเลิกเถียงกันแหละ
ต้องต่อสู้เนาะต่อสู้กับ
ปั่นฟันกันเรื่อย
ปัญหาอุปสรรคที่นักเรียนกำลังจะต้องเผชิญอยู่นะนักเรียนเอาง่ายๆว่าตอนนี้นักเรียนต่อสู้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆพอยิ่งโตขึ้นมันจะมีปัญหาอะไรที่มันยิ่งใหญ่เนาะนักเรียนก็ต้องฝึกฝนความอดทนนะการใช้ชีวิตมันไม่ง่ายลูกนะมันไม่เหมือนกับเรียนไปวันๆไม่ไม่ไม่ใช่นะคะต่อไปในอนาคตนักเรียนก็จะเข้าใจเองเนาะเพราะตอนนั้นครูเด็กๆก็เป็นแบบนี้แหละนักเรียน อ่ะต่อไปสรุปนะการทำงานอะไรควรมุ่งมั่นและใส่ใจกับงานนั้นนะคะใช้สติปัญญาที่มีอยู่ต่อสู้กับงานผลที่ได้มาจึงจะสำเร็จนะ ต่อไปบทต่อไป ใครดีอ่ะ เดี๋ยวครูหาก่อน
เอาผมนะครูผมไม่เอา
ไม่เอาธนชาติครูไม่อยากได้ยินเสียงธนชาติแล้วธน
ใช่ใช่
ผมเอาครับ
ชาติตอบครูทุกคำถามเลยใครเอา
อาตือครับ
อ่าอาตือคือใครอ่ะ
อาตื้อ
ฮะ
ไม่ใช่อาอาตือคือเจได
อ่าอ่า ใครใครจะใครจะอ่านนะ
อาตือค่ะเจไดค่ะ
อ่าอาตืออาตืออาครูไม่รู้จักชื่อเล่นอ่ะนักเรียนรุ่นนี้ครูไม่เคยได้รู้จักชื่อเล่นใครนะอาชีวราเหรอลูกอ่าอาชีวราอ่านเลย
ตอมค่ะ ครับ
ชีวราเปิดกล้องอ่านด้วย
เงินและทองกองอยู่หน้าประตู กองอยู่ประตูหน้า
หน้าประตู
คอยเปิดอ้ายิ้ม
มาถึงก็อ่านตลกให้ครูฟังเลย
รับไม่ขาบสายทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคล่ำไป
อ่า
แหลมทองไทย พร้อมจะช่วยอำนาจ
พร้อมจะช่วยอะไร
ฮะ
อำนวยเอ่ย
พร้อมจะช่วยอำนาจ
เอาหน้า
ไม่ครับครู
ชีวรา
หน้าครูบังอยู่
ตายนะคะอ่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 ะกูให้กูให้กูให้อ่ะ
อื
อ่า
ม
โอเค เงินและทองกองอยู่ประตูหน้านะคะ
แรกก็ตลกอะ
คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับใสเนาะซับในดินสิทธิ์ในน้ำออกข้ามปลายแหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ยจบแล้วนะคะในบทนี้แผ่นดินไทยของเรานั้นนะคะในน้ำมีปลาในนามีข้าวถือว่าเป็นทรัพย์สินเงินทองทั้งนั้นเลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรก็เหมือนกันนักเรียนก็มีสิ่งค่าในตัวเองเช่นสติปัญญาความสามารถซึ่งบางครั้งนักเรียนก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถอะไรใช่ไหมแต่นานไปนักเรียนจะมีความรู้แล้วก็มีความพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองฉันมีความสามารถนี้ว่ะเออหรือบางคนเนี่ยพัสออนไปไหนเนี่ยอ่าพัสออนอาจจะมีความสามารถในเรื่องของการอะไรคะ
เวลา
ปรุงอาหาร เป็นเชฟกระทะเหล็กก็คือพัสออนพัสออนเชฟกระทะเหล็กแห่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตามเพลง
นี่อ่า
ประเทศอีสาน
ใช่ไหมปิดเทอมก็คือพัสออนนอกจากขายของแล้วนะคะนะพัสออนก็ลงมือทำด้วยทำขนมหวานนะนี่ต่อไปก็อาจจะเปิดเป็นคาเฟ่พัสออนได้หรือว่าเป็นร้านอาหารของพัสออนก็ได้นะคะอันนี้คืออยู่กับอยู่ที่ว่าเราจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรแค่นี้
เพลง
เชฟกระทะหลุด
นะ อันนี้คือความหมายทั้งหมด ครูถามว่า ความหมายทั้งหมดเนี่ย มันมีกี่บทลูกฮะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเมื่อกี้เราเรียนเนาะมีทั้งหมดกี่บท ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอานับสินับนับนับในหน้าเจ็ดสิบเร็ว
เอ๊ะกระทะหลุด เหลือเวลาสองนาทีสุดท้าย
สี่บท
สี่บทค่ะ
กี่บท
สี่
สี่บท
เฮ้ย
สี
ถูก
ไม่รู้
่
ต้อง
จริงด้วยไปดูในแชทพอดีเลย
สี่บท
สี่บท
เออไปดูในแชทเนี่ย
สี่บท
อ่าณัฐพลเฉยกัน กันไหน เทปกระทะหลุดใครบอก
เจ็บกระลุด
พลครูให้ณัฐพลณัฐพลไหวตัวทัน ณัฐพลบอกสี่นะแต่ครูก็ได้ยินเพื่อนๆเราตอบสี่หลายคนนะคะ
นี่สี่หมึก
มนตการห้าห้าห้าสี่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 คืออะไรลูก อ่าสี่บทเนาะสี่บทบทแรกเราเรื่องเราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งเนาะบทที่สองกสิกิจบทที่สามเอาดวงใจและบทที่สี่เงินและทองนะคะ
อืม มันมอง
การบ้านเมื่อวานเนี่ย
ไม่ไม่ทันฟังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันวันไหนอะเราเรียนกันวันอะไรวันจันทร์ใช่ป่ะ
มันจันทร์
จันทร์ วันจันทร์เนาะวันจันทร์เดี๋ยวครูจะมาเปิดท่องอะไรนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนให้ให้ฟังแล้วก็เสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ด้วย
นักเรียนไปไปซ้อมท่องมา เดี๋ยวใครใครกล้ากล้าท่องให้ครูฟังแค่แบบสองวรรคเนี้ยครูให้ห้าคะแนนนี่ เอาคะแนนมาล่อเอาคะแนนมาล่อเออ
จะต่อย
โอ้
เอา
สู้
นี่
เอาเอาคะแนน
ท่องแบบท่องแบบปิดกล้องก็ได้นะนี่ท่องแบบปิดกล้องก็ได้เออ โอเคนะวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะให้นักเรียนไปพักผ่อนรีแลกซ์เนาะ แล้วพบกันใหม่ ในวันจันทร์นะคะพร้อมกับท่องอาขยานนะจ๊ะ บ๊ายบายนะ
สวัสดีค่ะครูสุ บทพวกนี้การบ้าน เคยมีการบ้าน
ค่ะ